Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วที่รู้สึกจะไม่ได้เอาหนังสือมารีวิวเลยนะ ก็สลับมาเป็นหนังสือบ้างนะครับ วันนี้จะหยิบหนังสือที่ชื่อว่าสิ่งที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสมนะครับ เขียนโดยคุณหมอจริง จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นที่ Queen's Medical Center เมืองฮโนลูลู รัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกา เริ่มต้นก่อนที่มาที่ไปที่ผมไปเจอหนังสือเล่มนี้ก็ต้องบอกว่าสะดุดตาเพราะชื่อนะครับ สิ่งที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสมชอบเลยนะคราวนี้ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็น เรื่องราวที่พูดถึงวิธีการคิดอารมณ์ความรู้สึกอะไรแบบนั้นนะผมคิดว่ามีข้อคิดดีๆหลายๆเรื่องนะก็เลยอยากที่จะนำหยิบเข้ามาชวนคุย อันแรกเลยนะในหนังสือเขียนไว้บอกว่าเขาอาจเลือกเราหรือเขาอาจไม่เลือกเรา แต่ก็คงไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับการที่เราเลือกรักตัวเองอันนี้ชอบนะครับ คือเขาเลือกหรือไม่เลือกเนี่ยเรา control ไม่ได้ เราไม่สามารถควบคุมได้ ไอ้สิ่งที่เรา control ได้คือตัวเราเองนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตราบใดที่เรารักตัวเองอันนั้นดีละ คือเรารักตัวเองเนี่ย เขาอาจจะยังไม่รักเราก็ได้นะก็ไม่เป็นไรทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็ยังดีกว่าเขาไม่รักเราแล้วเราก็ไม่รักตัวเองด้วยอันนี้แย่ที่สุดนะครับ อันถัดมาในหนังสือนะครับเขียนไว้ว่าไม่ใช่เพราะทุกอย่างดีเราจึงมีสุขแต่เป็นเพราะเรามองเห็นด้านดีในทุกๆสิ่งอันนี้คนเขียนนี่เขาเรียกว่าเป็น anonymous หรือนิรนามไม่รู้ใครเป็นคนพูดนะแต่ว่าอยู่ในหนังสือเล่มนี้ คือผมชอบแนวคิดนี้ครับคือถ้าเราต้องบอกว่าเอ้ยทุกอย่างในโลกนี้มันต้องดีนะเราถึงมีความสุขผมบอกได้เลยว่าเราคงมีความสุขได้ยาก เพราะว่าทุกอย่างในโลกมัน control ไม่ได้อะกลับมาที่แบบเดิมอะ คราวนี้ไอ้คนมีความสุขไม่ใช่ว่ามีชีวิตที่ดีแบบทุกอย่างดีหมดเนี่ยแต่คนที่มีความสุขกว่าคนอื่นคือเขามองเห็นด้านดีในทุกๆสิ่ง ลองนึกภาพนะไอ้สิ่งที่เรารู้สึกแย่ถ้าเราสามารถที่จะมีความสุข อาจจะไม่ได้ 100% หรอกนะแต่มองเห็นมุมดีๆบางเรื่องกับสิ่งที่มันคนทั่วไปเห็นว่าแย่เนี่ยความสุขเราก็เพิ่มขึ้นนิดนึงนะจริงไหม ผมไม่ได้บอกให้เราหลอกตัวเองนะครับคืออะไรที่มันเป็นทุกข์มันก็คือเป็นทุกข์แต่ไหนๆจะทุกข์แล้วทุกข์ให้คุ้มหน่อยดิ ลองมีมุมอะไรที่เราได้เรียนรู้มุมอะไรที่เราทำให้เราเก่งขึ้นเราเล่นหุ้นเจ๊งเนี่ยทุกข์ไหมทุกข์แน่นอน ไม่มีใครรู้สึกดีหรอกเฮ้ยหุ้นเจ๊งมีความสุขเว้ยไม่มี แต่ลองในมองในมุมดีๆเช่นเอ้ย เราเจ๊งตอนนี้ยังดีกว่าตอนที่เราแบบมีเงิน100 ล้านแล้วไปเจ๊งตอนนั้นใช่ไหมขายบ้านขายรถไปเจ๊ง เฮ้ยอันนี้เราเหมือนค่าเทอมเว้ยเราจะได้เรียนรู้แล้ววันหลังคราวต่อไปเราจะได้ไม่ประมาท อารมณ์แบบนั้นนะครับเราลองมองเห็นด้านดีในบางเรื่องด้วยนะครับ ในหนังสือมีคำกล่าวของจิลสกอตนะครับบอกว่าอย่าหยุดฝันเพียงแค่เพราะเราฝันร้ายเพียงหนึ่งคืนนะครับผมชอบคำนี้คือมนุษย์เราบางทีมันมีอุปสรรคครับแต่ถ้าเกิดเราเจออุปสรรคหนึ่งครั้งแล้วเรารู้สึกว่าโอ๊ยฉันคงทำไม่ได้ฉันเลิกเลยก็เหมือนที่คุณจิลสกอตพูดอะ บอกหยุดฝันละไม่เอาละเพราะว่าเมื่อคืนฝันร้ายเพราะฉะนั้นฉันไม่ฝันถามว่าฝันร้ายจริงไหมจริงแล้วถามว่าดีไหมไม่ดีแต่มันฝันร้ายทุกคืนป่ะ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ทำอะไรผิดพลาดสมมติสมัครงานเขาไม่รับ เพราะเราสัมภาษณ์ไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่เฮ้ยไม่เอาแล้วฉันไม่ทำงานแล้วอย่างนั้นเหรอไม่น่าเนาะเราน่าจะต้องพยายามใหม่เอามาปรับปรุงครับก็อย่าหยุดฝันนะครับอย่าหยุดฝันเราเจออุปสรรคแน่นอนแต่อย่าให้อุปสรรคนั้นมาเป็นตัวแบบเกิดขึ้นครั้งหนึ่งฉันต้องเลิกเลย มาถึงคำพูดอีกคำหนึ่งของคุณแฮร์รี่สไตล์บอกว่าอย่าเลือกคนที่งดงามสำหรับโลกใบนี้แต่จงเลือกคนที่ทำให้โลกใบนี้ของคุณงดงาม คือโลกที่งดงามสำหรับโลกไอ้คนที่งดงามสำหรับโลกใบนี้อาจจะนึกภาพคนสวยอะไรเงี้ยนะแบบว่าโอ้ยทุกคนชอบอะไรเงี้ยเขาบอกอย่าไปเลือกแบบนั้นถ้าจะเลือกเป็นคู่ชีวิตอันนี้ผมเพิ่มให้ด้วยนะอย่าไปเลือกแบบนั้นเลือกคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่สวยก็ได้นะแต่ทำให้โลกคุณสวยอะทำให้คุณมีความสุขอะพูดง่ายๆเลือกแบบนั้นจะดีกว่านะ อีกคำพูดเป็นคำพูดของนายแพทย์ประเวชตันติพิ วัฒนสกุลโอ้โห อาจจะนามสกุลท่านยาวนิดนึงต้องขออภัยนะอ่านแล้วติดนิดนึง เขาบอกการเมตตาตัวเองคือเราให้อภัยตัวเองได้ชื่นชมตัวเองได้เราเห็นเจตนาที่ดีของเราและยอมรับว่าเราไม่ต้องสมบูรณ์แบบ คือพูดดูเหมือนกับไม่น่ามีประเด็นนะแต่ผมเชื่อเลยว่ามีหลายคนเลยครับที่เราอาจจะเคยทำผิดพลาดในอดีตเราไม่เคยให้อภัยตัวเองฉันมันแย่ฉันมันเฮงซวยอะไรเงี้ยหยุดได้แล้วเนาะผมว่าไม่มีประโยชน์เลยที่จะ beat up หรือว่าตัวเองนะครับ เมตตาตัวเองให้อภัยตัวเองนะครับชื่นชมตัวเอง เราตอนนั้นเราทำผิดแต่มันเราไม่มีใครจงใจทำผิดหรอกครับเขาอาจจะมองว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกก็ได้ ในเวลานั้นหรือในสถานการณ์แบบนั้นนะครับ แล้วสุดท้ายมันไม่หรอกอาจารย์มันผิดชัดๆเลยก็เราไม่ต้องสมบูรณ์แบบครับให้อภัยแล้วก็ move on เป็นตัวเองที่ดีขึ้น บอกไว้นิดนะผมไม่ได้เอามาแบบหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่รวมโค้ดหรือรวมคำพูดของคนอื่นๆอย่างนี้ไม่ใช่นะครับมีรายละเอียดเยอะมากนะครับแต่เพียงแต่ว่าผมเห็นประโยคเห็นคำพูดบางอย่างมันสะดุดนะผมก็หยิบขึ้นมาชวนคุยเท่านั้นนะครับถ้าแนะนำคือไปอ่านทั้งเล่มจะดีนะครับ อีกคำพูดที่หนังสือเล่มนี้โค้ดขึ้นมาคือคำพูดของริชาร์ดแบรนสันนะครับก็ทุกคนคงรู้จักนะเป็นเจ้าของบริษัทเครือ Virgin นะ ผมอยากมองกลับไปในชีวิตแล้วพูดว่าไม่อยากเชื่อว่าผมทำสิ่งนั้นได้มากกว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมหวังว่าจะทำสิ่งนั้น อันนี้เป็น classic case เลย คือคนส่วนใหญ่ จะรู้สึกเสียดายสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าเสียดายสิ่งที่ทำไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นแรงกระตุ้นเนาะ คือถ้ามันมีเรื่องนึงที่เรานั่งคิดว่าฉันจะทำดีไม่ทำดีเนี่ย ให้ลองจินตนาการ อันนี้ผมเล่าต่อให้นะครับ ลองจินตนาการว่าเราอายุ 80 90 หรือ100เลยก็ได้ แล้วย้อนเวลากลับมาช่วงเวลาตอนนี้ คุณเสียดายอะไรมากกว่ากัน เสียดายว่าโอ้ยรู้งี้ตอนนั้นทำอันนี้ก็ดีสิ หรือว่าจะเสียดายว่า ทำอันนี้แล้ว ไม่สำเร็จเลย เสียดายจัง อันไหนเสียดายกว่ากัน เขาบอกคนส่วนใหญ่จะเสียดายสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่านะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้ทุกเรื่องนะครับ ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างเงี้ย บางคนบอก อ๋อ ถ้างั้นฉันลองขโมยดีไหม <laughs> อะไรเงี้ย อันนั้นอาจจะเสียดายมากกว่าที่ทำลงไปเนาะ ก็ลองพิจารณาดูกันดีๆครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องดีๆเนี่ย ส่วนใหญ่คนจะเสียดายสิ่งที่ไม่ได้ทำนะ โค้ดนี้ผมชอบเพราะว่าในฐานะที่เป็นอาจารย์นะ เป็นคนสอนนะ เขาบอกคุณครูธรรมดาบอก คุณครูที่ดีอธิบาย คุณครูที่ดีขึ้นสาธิตให้ดู คุณครูที่ยอดเยี่ยมสร้างแรงบันดาลใจนะครับ คนพูดคือคุณวิลเลียมอาร์เธอร์วอร์ดนะ คือถ้าใครเป็นคนจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์หรือคุณครูนะ คุณพ่อคุณแม่ก็ใช่นะ ใครก็ตามนะ คือถ้าเราเป็นแบบครูธรรมดาธรรมดาเราก็จะบอกว่า1 บวก 1 เท่ากับ2ใช่ไหม แต่ครูที่ดีจะอธิบายว่าทำไม1 บวก 1 ถึงเป็น2 ครูที่ดีขึ้นอีกเขาก็จะสาธิตให้ดูเลยทำให้ดูทำจริงให้ดูเลย แต่ครูที่ยอดเยี่ยมคือเขาไอ้เนื้อหาก็บอกนะไม่ใช่ว่าไม่บอกแต่เขาสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กอยากเรียนต่ออ่ะคือเด็กเขาจะรู้ว่าแบบเจอหน้าครูก็อยากเรียนแล้วอ่ะถ้าเราทำได้ถึงขนาดนั้นนะเราจะเป็นครูที่ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วแถมนะคุณสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนได้นะไอ้เรื่อง1บวก1เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยไปหาใน YouTube ยังได้เลย ไปหาใน Google ยังได้เลยพวกคอนเทนต์น่ะใช่ป่ะ คือถ้าเกิดเราสามารถกระตุ้นให้เขาทำให้เขาเป็นคนที่อยากเรียนรู้ได้ คุณพ่อคุณแม่ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมเสริมให้ คือจริงๆอ่ะเราสอนลูกแทบไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าโหเดี๋ยวนี้ลูกบางเรื่องเก่งกว่าเราอีก แต่เราสอน เขาเรียกว่าอะไรนะ นิสัยการรักการเรียนรู้ให้กับลูกได้นะ อย่างแรกคุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นก่อน นะครับ อันนี้ผมต่อยอดให้นะหนังสือไม่ได้ไปถึงตรงนี้นะครับ คราวนี้ในหนังสือเขียนไว้บอกว่าหัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ว่าใครทำอะไร หรือใครมีอะไร แต่อยู่ที่ว่าเราทำอะไรและเราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ไหม คือเราอย่าไปโฟกัสคนนอกครับ คนนั้นทำอะไร คนนั้นมีรถมีบ้านหรือเปล่า ไม่เกี่ยวกับเรา เราอะทำอะไรครับ แล้วตอนนี้เรา happy กับสิ่งที่เรามีอยู่ไหม คือถ้าเรา happy กับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วคือเรามีความสุขแล้วนะ จริงๆผมต่อให้อีกนิดนึงก็คือความรวยมันอยู่ที่ความรู้สึกนะ แต่ก่อนผมเคยคิดว่าความรวยมันอยู่ที่จำนวนเงิน แต่เอาเข้าจริงความรวยมันเป็นความรู้สึก คือต่อให้คุณมีเงิน100 ล้านถ้าเกิดแบบเพื่อนบ้านคุณมีเงินพันล้านกันหมด คุณจะรู้สึกจนนะ คุณรู้สึกด้อยรู้สึกแย่นะ แต่ว่าคุณอาจจะมีเงินแค่ล้านเดียว แต่คุณ happy มีความสุขมากๆ คุณไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับใคร คุณอาจจะรวยแล้วก็ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ดี อ่ะอีกหนึ่งบทเรียนนะ จากคุณธรรมราเลวินนะบอกว่า เมื่อเราหยุดอ่านบทชีวิตของเราที่ผ่านมาซ้ำๆ เราจะเหลือที่ว่างให้ตัวเองได้เขียนชีวิตในบทใหม่ มันเป็นการเปรียบเปรยที่ดีนะครับ คือการอ่านบทชีวิตที่ผ่านมาซ้ำๆ คือติดยึดกับอดีต สมมุติเป็นเรื่องแฟนบ้างอะผมยกตัวอย่างในหนังสือไม่ได้ยกตัวอย่างนะครับ แต่ผมยกให้ เฮ้ยทำไมผู้ชายคนนี้แต่แบบเขาถึงทิ้งเราไป เรามันทำอะไรไม่ดีตรงไหน คือมานั่งคิดไม่ผิดหรอก แต่ถ้าเกิดคิดซ้ำๆๆเราจะไม่ move on เราจะไม่มีบท ชีวิตบทใหม่ของเราอะเราก็จะวนเวียนอยู่กับไอ้เรื่องที่แบบผ่านมาเป็น 10 ปีก็ยังวนเวียนอยู่เสียดายนะครับเสียดายเวลานะหยุดอ่านเถอะ เอาละได้บทเรียนแล้วจบ แล้วต่อไปเราอาจจะเจอผู้ชายคนใหม่หรือเจอแฟนคนใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปยังบทเรียนชีวิตใหม่ๆของเราดีกว่า อีกหนึ่งคำคมของคุณแซมมี่ฮักกาเนี่ยบอกว่าทุกๆ ปีในวันเกิดของคุณ คุณได้รับโอกาสในการเริ่มใหม่อีกครั้ง จริงๆ ไม่จำเป็นต้องวันเกิดก็ได้นะ แต่ว่าในนี้เขาบอกว่าก็วันเกิดเนี่ยถือว่าเป็น reborn นะเราเริ่มใหม่นะครับ ผมแอบเพิ่มให้นะ จริงๆ ทุกๆ วันตอนเช้าเลย มันคือ the first day for the rest of your life เคยได้ยินไหมนี่คือวันแรก ของชีวิตที่เหลือของคุณทั้งหมดทั้งชีวิตจริงปะ ตื่นมานั่นคือวันแรกเลยนะ เราเริ่มใหม่ได้ตลอดนะครับ อีกคำพูดหนึ่งนะ อันนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดนะเขาบอกว่าเราไม่ได้ให้อภัยเพื่อคนอื่น แต่เราให้อภัยเพื่อตัวเองได้รู้สึกดีขึ้นและก้าวต่อไป คือการให้อภัยเนี่ยผมเชื่อเลยว่าบางคนทำรู้สึกแย่มากแล้วก็แบบ ฉันไม่มีวันให้อภัยเธอ แต่ถ้าเกิดจิตใจเรา ปักหรือว่าคิดแบบนี้ตลอดเวลาเนี่ยผมคิดว่าเป็นจิตใจที่ขุ่นมัวตลอด ไม่มีใครแย่นะ มีแต่เราอะแย่ครับ ไอ้คนที่เราไม่ให้อภัยเนี่ยเขาไปไหนตอนไหนแล้ว เขาไม่รู้แม้กระทั่งคุณรู้สึกยังไงด้วยซ้ำ แต่ไอ้ตัวเราเนี่ยไฟมันไหม้เผาใจเราตลอดเวลา ฉันเกลียดแก ฉันไม่ให้อภัยแก บางคนมันจะให้อภัยได้ไงอ่ะ ก็ไอ้นี่มันเลวจริงอ่ะ มันทำนู่นนี่นั่นโอ้ยเล่ามาเป็นชุดเลย คือการให้อภัยไม่ได้ทำให้เขาดีขึ้น การให้อภัยไม่ใช่การยอมรับในสิ่งที่เขาทำ การให้อภัยทำให้เรารู้สึกดีขึ้น จบวางไงปล่อยวางไง คือเราจะปล่อยไม่ปล่อยนะคนนั้นมันก็ถ้าคนนั้นแย่มันก็แย่เหมือนเดิมแหละ แต่ถ้าเราไม่ปล่อยเราจะแย่ด้วย แย่ด้วยคือเราจะเกลียด เราจะเครียด เราจะมีความคิดเชิงลบตลอดเวลา แต่ถ้าเราปล่อยไอ้คนนั้นก็ยังแย่เหมือนเดิมนะ แต่เรามีความสุขมากขึ้นนะครับ มันคือการให้อภัยคือการทำเพื่อตัวเอง อีกคำพูดของคุณสตีเฟน ชบอสกี้นะบอกว่าเราตอบรับความรักที่เราคิดว่าสมควรจะได้ คือเราจะยอมรับความรักที่เรา deserve อะเราสมควรนะ แล้วทุกคนสมควรจะได้รับความรักนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยคนอย่างฉันไม่มีทางไม่มีใครมารักหรอกมีทุกคนมีแหละนะครับ แล้วเรา accept love แบบนั้นได้นะครับ อีกคำพูดหนึ่งของคุณแอชลีย์เพอร์ดี้บอกว่า อย่าวิ่งไล่ตามความรักความผูกพันการเอาใจใส่ ถ้าอีกฝ่ายไม่ได้ให้มาโดยปราศจากเงื่อนไขก็ไม่คุ้มค่าที่จะได้มา คืออันนี้พูดถึงความสัมพันธ์ล้วนๆเลยนะครับ ถ้าเราจะต้องวิ่งตามตลอดเวลาเธอต้องรักฉันนะ เธอต้องผูกพันฉันเอาใจใส่ฉันนะไอ้คนนึงบอกว่าอ่ะได้นะ ฉันจะรักเธอได้ก็ต่อเมื่อเธอ 1 2 3 4 5 พอเหอะ ความสัมพันธ์แบบนี้ผมคิดว่าไม่คุ้มค่าอย่างที่หนังสือเขาเขียนไว้อะ คือได้มาก็แบบโอ้โหต้องแลกเหนื่อยเหนื่อยมากเลยกว่าจะได้ความรักความใจใส่มาเนี่ยฉันต้องทำ10 เรื่องก่อนอะไรเงี้ยอย่างงั้นไม่เรียกความรักเนาะ หนังสืออย่างที่ผมบอกนะมันมีเรื่องการคิดความรักความสัมพันธ์การตัดสินใจอะไรเงี้ย อีกอันนึงที่ผมชอบนะเขาเขียนบอกว่าเรามีค่าได้โดยไม่ต้องมีคู่นะ คือบางคนเนี่ยทำไมฉันไม่มีแฟนคนอย่างฉันมันคงไม่ได้เรื่องไม่เกี่ยวนะ คนไม่มีแฟนหรือคนเป็นโสดมีเยอะมากทั่วโลกแล้วมีคนเป็นโสดที่มีความสุขเยอะมากนะครับ ค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ว่าเราแต่งงานหรือเปล่าเรามีแฟนหรือเปล่า เขาถึงพูดโดยเฉพาะวันวาเลนไทน์ใช่ไหมโอ้ฉันมันไม่มีใครอะไรเงี้ยรู้สึกเศร้ารู้สึกดาวผมเข้าใจความรู้สึกแหละเพราะว่ามันก็อยากมีนะแต่ว่าไม่มีไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่าตามชื่อหนังสือนะ สิ่งที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสม ใช่แหละมันอาจจะไม่ใช่เวลานี้ ตอนนี้เป็นเรื่องความรักหน่อยนะ คุณ เพลโตนะเป็นนักปราชญ์ ทุกคนคงรู้จักเขาบอกความรักอยู่ในคนที่เป็นฝ่ายรักไม่ใช่คนที่ถูกรัก คือเรารักผู้หญิงคนหนึ่ง ความรักอยู่กับเรานะ ผู้หญิงคนนั้นอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรารักแล้วความรักยังไม่อยู่กับเขานะ มันอยู่ที่ฝ่ายคนที่รู้สึกรักนะครับ เรื่องความรักเรื่องความงามอีกอันนี้จากคุณสตีเฟนแอชชิสันนะบอกว่าความงามภายนอกจะดึงดูดสายตาแต่ความงามภายในจะประทับไปในใจคน ภายนอกนี่ไม่ต้องพูดนะครับผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงที่สวยมากๆดึงดูดไหมดึงดูด ผู้ชายที่หล่อมากๆถ้าเราเป็นผู้หญิงก็ดึงดูด แต่ว่า ไอ้ความงามภายในเอานิสัยใจคอความรู้สึกเอื้อเฟื้ออะไรหลายๆอย่างอันนั้นแหละครับที่จะประทับอยู่ในใจ เราจะเห็นหลายคนเนี่ยที่แต่งงานนะ ไม่ได้แต่งงานกับคนสวยที่สุดในโลกหรือคนหล่อที่สุดในโลกนะ เราแต่งงานกับคนที่ทำ อยู่กับเราแล้วเรามีความสุขที่สุดในโลก จริงไหมเพราะฉะนั้นถ้าแบบเฮ้ยไม่ได้ไม่ฉันจะต้องคนสวยเท่านั้นคนหล่อเท่านั้นคงไม่ใช่นะจริงๆแล้ว เคยเจอคนสวยหรือคนหล่อที่เรารู้สึกแบบนิสัยทำไมเป็นแบบนี้ไหมมันมีนะ เพราะฉะนั้นแต่ผมไม่ได้บอกคนสวยจะต้องนิสัยไม่ดีหรือคนหล่อนิสัยไม่ดีนะสวยแล้วหล่อแล้วนิสัยดีด้วยก็มีอันนั้นคือ perfect เลยนะครับแต่ตัวที่สำคัญคือความงามภายในนั่นแหละ อันถัดไปเป็น quote ของนักกีฬาชื่อดังโมฮัมหมัดอาลีเป็นนักมวย เฮฟวีเวทชื่อดังในอดีตนะครับ เขาบอกเขาเกลียดทุกนาทีที่ฝึกซ้อม แต่ก็บอกตัวเองว่าอย่าหยุดยอมลำบากในตอนนี้เพื่อใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างผู้ชนะ จริงๆ หลาย ๆ เรื่องนะครับ ผมต่อยอดให้ว่ามันไม่ได้ง่ายหรอกนะจะทำอะไรบางเรื่องเนี่ยมันต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะทำธุรกิจก็ได้นะ โหเริ่มทำเนี่ยมันคงไม่ได้ขายดิบขายดีรวยเลยภายใน 2 วันน่ะยาก เปิดร้านมาไม่มีคนเข้าร้านเลยทำไง ลงทุนโฆษณาแล้วไม่มีคนเห็นเลยทำไง ทำอาหารเสร็จแล้วต้นทุนมันมากกว่าราคาขายทำไง คือเจอแต่แบบเรื่องราวแล้วเราก็ต้องฝึกฝนเนาะไม่ใช่เห็นแล้วก็ร้องไห้อย่างเดียว ไปอ่านหนังสือไปเข้าคอร์สไปอะไรถามว่าสนุกไหมไม่สนุกหรอกเหนื่อย เครียด แต่โมฮัมหมัดอาลีก็บอกครับ อย่าหยุดยอมลำบากในตอนนี้เพื่อใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างผู้ชนะ คนที่ผ่านเรื่องพวกนี้มาได้เนี่ยก็มีเป็นแคนดิเดตแล้วที่จะทำธุรกิจประสบความสำเร็จที่จะเป็นคนรวยที่จะเป็นคนมีความสุขนะก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังท้อและเหนื่อยอยู่ตอนนี้ อันนี้ก็ชอบนะเขาบอกว่าคุณสามารถเป็นคนดีมีจิตใจเมตตาและพูดคำว่าไม่ได้ แปลว่าอะไร อันนี้เป็นใครพูดไม่รู้นะ เขาบอกงี้ คือบางคนคิดว่าถ้าเรา say no เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ใช่คนดีเนาะ หรือเป็นคนที่แบบไม่ช่วยเหลือคนอื่น อย่าไปคิดแบบนั้นนะ คุณเป็นคนดีแล้วช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่คุณ still say no ได้นะ คุณยังสามารถพูดคำว่าไม่ได้ อันนี้เป็นบทเรียนชีวิตผมด้วย ผมเคยเล่าให้ฟังอยู่หลายตอนแล้วล่ะ ว่าตอนใหม่ๆ แรกๆเนี่ยผมเป็นคน Mr. Yes เลย โอเคครับ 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 แล้วสุดท้ายเนี่ยเราทำได้ไม่ดีหรอกเพราะว่าเรา burnout ไอ้สิ่งที่เราทำได้ดีเราก็ไม่ได้ทำ เพราะว่าเราไม่มีเวลาไง ผมได้บทเรียนหลายหลายหลายเขาเรียกว่าหลาย ๆ รอบเลย แล้วจนผมมาเรียนรู้นะหนังสือเล่มหนึ่งเขียนบอกว่าการ say yes จริง ๆ คือการ say no คือ say yes กับอย่างหนึ่งคือ say no กับสิ่งที่เหลือทั้งหมด เออ ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปคิดว่าคุณเป็น Mr. Yes นะ จริง ๆ การ say yes การตอบรับมันคือคุณเป็น super Mr. No เลยล่ะ เพราะคุณ say yes เรื่องหนึ่งคือคุณ say no ทุกเรื่องที่เหลือ ใช่ปะ คุณทำวิจัยเรื่องนี้แปลว่าคุณไม่มีเวลาสอนเป็นคุณไม่มีเวลาทำงานที่ปรึกษา นั่นคือการ say no โดยนัยยะ แล้วทำไมเราไปถึง say yes ในสิ่งที่เราเกลียดล่ะ ถ้าเลือกได้นะ ลองดูนะครับ เราเป็นคนดีได้นะ say no ไม่ได้แปลว่าเป็นคนเลวนะครับ say no ได้เลยครับ อันนี้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นธีมคล้ายๆ เมื่อกี้ก็พูดไปนะ คนที่มีความสุขไม่ได้มีสิ่งที่ดีในชีวิตมากกว่า คนที่มีความสุขเห็นสิ่งที่ดีในชีวิตมากกว่า ลองนึกภาพคน 2 คนนะ ฐานะเท่ากัน จบการศึกษาเหมือนกันทำงานตำแหน่งเดียวกันนะ เชื่อไหมต่อให้เป็นแบบนี้นะ ทุกอย่างเหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าความสุขคน 2 คนนี้อาจจะไม่เท่ากันก็ได้ ไม่เท่าเพราะอะไรในเมื่อทุกอย่างเหมือนกัน ใช่ป่ะจบอะไรเหมือนกันฐานะเท่ากันเงินเท่ากันตำแหน่งเดียวกัน เพื่อนร่วมงานเหมือนกันทำไมคนหนึ่ง happy กว่าคนหนึ่งเพราะอีกคนหนึ่งเห็นสิ่งที่ดีมากกว่าไง เห็นยังไงเฮ้ยเพื่อนคนนี้ยังดีว่ามีน้ำใจ ในขณะที่อีกคนหนึ่งเห็นด้านเพื่อนคนเดิมคนเดียวกันนะ แต่ไปโฟกัสที่ด้านมืด เพื่อนคนนี้ตรงนั้นวันนั้นแม่งเลวมากเลยว่ะ ความสุขต่างกันละ ผมถึงอันนี้เล่าให้ฟังแล้วกระตุ้นอีกทีหนึ่ง ผมถึงพยายามกระตุ้นบอกเขียน gratitude journal สิ พยายามนึกถึงสิ่งดีๆ ในวันนี้ 3 เรื่องที่คุณจะขอบคุณน่ะขอบคุณเรื่องได้จัดพอดแคสต์ขอบคุณที่ได้ฟัง Nopadol's Story ขอบคุณที่ได้กินอาหารเช้า ขอบคุณที่ได้กินกาแฟ ขอบคุณที่เดินทางไปทำงานทัน เรื่องเล็กน้อยๆขอบคุณไปเรื่อยๆครับ ผมทำมาเป็นปีกว่าแล้วมัน work จริงครับ จิตใจมันมั่นคงขึ้นมันมีความสุขมากขึ้นนะครับ ก็ลองดูครับ เพราะเรา มันการขอบคุณบ่อยๆเนี่ยมันต้องคิดนะใหม่ๆมันคิดเยอะ เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรดีเลยวันนี้มีแต่เรื่องแย่ ใจมันจะชอบไปคิดเรื่องแย่ แต่ว่าพอมันต้องบังคับให้ตัวเองเขียน จะดีนะอย่าคิดอย่างเดียวเขียนด้วย เขียนลงในสมุด ผมจะเขียนก่อนนอน สมุดวางไว้หัวนอนเลย 3 เรื่อง แล้วปิดไฟนอนเลยนะครับ เขียนเสร็จแล้วไม่ต้องไปเล่นมือถือนะ เอาเป็นกิจกรรมสุดท้ายก่อนนอน work นะครับ work แล้วพอตอนหลังเนี่ยเราจะมองเห็นสิ่งดีง่ายขึ้น คือสิ่งแย่มันยังเข้ามานะ แต่ว่ามันเหมือนกับเราไม่ค่อยโฟกัสมันเท่าไหร่นะครับ สิ่งดีมันเราจะโฟกัสมันมากขึ้น เพราะฉะนั้นชีวิตมันจะมีความสุขเยอะขึ้น อีกอันที่หนังสือเขียนไว้นะครับ จากเทียดอร์ รูสเวลต์ประธานาธิบดีคน 26 ของสหรัฐอเมริกา การเปรียบเทียบคือขโมยแห่งความสุข อันนี้ชัดเจน คุณเปรียบเมื่อไหร่นะ คุณจะเริ่มรู้สึกด้อย เฮ้ยทำไมเพื่อนรวยจังมาตอนเรียนหนังสือมันเรียนแย่กว่าเราอีก ตอนนั้นก็บ้านจนนี่ว่า เครียดแล้ว ทั้งที่เพื่อนรวยคุณควรจะมีความสุขกับเพื่อนปะไม่เปรียบเทียบไง เฮ้ย แล้วบางทีไปนู่นเลยนะ ไป devalue เขาเลยนะ ไปทำให้เขาแบบเพื่อจะได้ปลอบใจตัวเอง อ๋อ นี่มันคงโกงแหละ อ้าว ไปว่าเขาโกงเฉย เขาอาจจะไม่ได้โกง เขาอาจจะเก่ง เขาอาจจะโหพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยเยอะแยะ แต่คุณใจคุณร้อนแล้ว คุณอิจฉาแล้วนะครับ อย่าทำอย่าทำลด ถ้าใครเลิกไม่ได้ก็ลดลงนะ ชอบคำพูดนี้ของวอลต์ดิสนีย์นะ บอกว่าการมีอายุมากขึ้นเป็นสิ่งจำเป็น คือยังไงเราต้องแก่ขึ้นแน่นอน แต่การเติบโตเป็นสิ่งที่คุณเลือกได้ คือเขาใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษนะเขาบอก growing old is mandatory ก็คือ growing old ก็คือแก่ขึ้นน่ะ อันนี้ mandatory คือมันคุณไม่แก่ขึ้นได้ไหมไม่ได้ เราต้องแก่ขึ้นทุกวัน แต่ growing up is optional คุณอาจจะแก่ขึ้นโดยที่คุณไม่ได้เติบโตขึ้นก็ได้นะ คุณยังเป็นนิสัยเป็นเหมือนเดิมเลย แล้วคุณแค่ผมหงอกมากขึ้นเท่านั้นเองนะ คุณยังมีความเป็นเด็กอยู่อย่างนี้ก็มีนะ แต่ว่า growing up ก็คือเราแบบเติบโตเรียนรู้เนี่ยเราเลือกได้นะครับ มีสุภาษิตแอฟริกันมาบอกนะครับ บอกว่าการฟังเป็นทักษะที่ยากที่สุดในการเรียนรู้ แต่ก็เป็นทักษะที่สำคัญที่สุดที่ควรมี ผมยกมือเลย เชื่อเลย เรื่องนี้จริง พูดอ่ะง่ายกว่าฟังอีกเชื่อป่ะ หลายคนคงไม่เชื่อนะโอ้โหพูดต้องเตรียมตัวใช่ครับ แต่คุณลองฟังใครจริง ๆ สักคนหนึ่งเดียวครับ คุณจะรู้เลยว่าถ้าไม่ได้ฝึกมานะ ถ้าฝึกมาจะทำได้ครับ ไม่ฝึกมาคุณจะรู้สึกแบบคุณฟังได้ไม่นานคำว่าฟังไม่ใช่ได้ยินเฉยๆนะ ฟังกับได้ยินไม่เหมือนกันนะ ฟังนี่คือคุณต้องคิดตามไปด้วยนะว่าคนพูดอ่ะเขารู้สึกยังไง คุณลองฟังลูกคุณพูดดิ ลองดูก็ได้ครับ คุณพ่อคุณแม่พูดฟังจริง ๆ นะ ผม คิดว่าส่วนใหญ่นะถ้าเริ่มต้นรวมทั้งผมด้วยใหม่ๆ คือพอฟังแล้วจะรู้สึกแย้งคราวนี้เราจะเตรียมคำพูดเพื่อโต้ อันนี้ยังไม่เรียกว่าฟังที่ดี ถ้าฟังที่ดีไม่ต้องแย้งครับ ฟังรับรู้ อ่ะข้อคิดอีกอันนึงจากคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กต้องบอกไหมว่าใครนะเจ้าของ Facebook นะ ตอนนี้เป็นเมตตาไปละ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาจากอิสระที่จะล้มเหลวครับ ก็เป็นคำพูดแบบเขาเรียก cliché นะเป็นอะไรที่พูดกันเยอะมาก แต่มันจริงอะ่ะ คือถ้าเกิดคุณไม่ ห้ามล้มเลย คุณสำเร็จได้ไม่เยอะหรอก คุณทำอะไรแทบไม่ได้เลย เผลอๆคุณจะไม่ทำเลยด้วยซ้ำนี่ใครอยากเป็นนักเขียนนะสตีเฟนคิงเขียนไว้บอกว่านักเขียนมักจะเป็นคนที่ประเมินงานที่ตัวเองเขียนได้แย่ที่สุด ทำไมรู้ปะ เราอาจจะเข้าข้างตัวเองไง แล้วเราจะมีมุมมองผมเนี่ยเวลาผมเขียนหนังสือนะ ผมก็อ่านนะ แต่เวลาผมอ่านมันไม่สะดุดเลยสักตัวอักษรยกเว้นพิมพ์ผิด เพราะอะไรครับ มันเป็นสำเนียงผมสำนวนผมก็ต้องคิดว่าผมจะถ่ายทอดออกมาเป็นแบบนี้ใช่ปะ ผมไม่รู้สึกเลย ถึงบอกไงคนเขียนหนังสือเขาถึงต้องหาบรรณาธิการเนี่ย คุณรู้สึกของคุณน่ะ คุณรู้สึกว่ามันเจ๋งอ่ะ คนอื่นเขาเห็นยังไงอ่ะ เพราะว่าคุณไม่ใช่เป็นคนเดียวในโลกที่จะอ่านหนังสือตัวเองนี่ เผลอๆใครเขียนแล้วบางคนไม่ได้อ่านหนังสือตัวเองด้วยซ้ำจะมีคนอีกเยอะมากที่อ่าน โอ้พอผมเห็นบรรณาธิการ คนที่เป็นบ่อยสุดของผมคือภรรยานะครับ ภรรยาเนี่ยทำให้ผมทุกเล่มเลยนะ เขาจะบอกว่าเขียนทำไมเนี่ย2รอบ คำว่าอะไรนะ จะเยอะไป คำว่าครับมากไปอะไรเงี้ยเราไม่รู้ไง เราจึงประเมินงานเขียนตัวเองได้ไม่ดีหรอกครับ ไม่อันนะครับ อันนี้มาจากเซเนกาบอกว่าเรามักทุกข์ทรมานในจินตนาการมากกว่าความเป็นจริง ไอ้ที่เราวิตกกังวลกันนะ ส่วนใหญ่นะไม่ได้เป็นจริง ส่วนใหญ่ผมไม่ได้บอก 100% นะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้เป็น เอ้ยแบบพรุ่งนี้จะต้อง present แล้วฉันจะทำได้หรือเปล่าวะ เราคิดแบบเนี้ยมา 5 วันแล้ว วันหนึ่งคิดประมาณ10รอบ เราทุกข์ทรมานมา 50 ครั้ง พอ 5 วันมาละ 10 รอบ ว่าฉันจะ present ได้ดีไหมอ่ะ เอาจริงๆนะ present ไปอาจจะดี หรืออาจจะไม่ดีแต่ไม่มีใครสนใจหรอกจบ หรือเอาไม่ดีก็ทุกครั้งเดียว ครั้งเดียวตอน present แต่ไอ้ก่อนหน้านี้ทุกไปก่อนหน้านั้นนะ50 ครั้ง เป็นแบบนั้นจริงนะ จินตนาการอย่างเดียวเลย คืนนี้ผมวิเคราะห์ต่อเลยนะ คือในอดีตอะถ้าเราพลาดแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยเราอาจจะตายเลยไง คน ยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยแบบโดนแบบพลาด เอ๊ะเสียงอะไรวะในพุ่มไม้อะไรเงี้ย ถ้าเราพลาดครั้งเดียวเสือกินเลย แต่ปัจจุบันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นป่ะ present ครั้งหนึ่งเขาไม่ฆ่าคุณหรอกใช่ไหมถ้าเกิดคุณพูดผิดอะถูกป่ะ ในปัจจุบันมันไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ว่าสัญชาตญาณเรายังเป็นแบบนั้นอยู่ไง เราถึงเป็นคนที่กลัวแล้วก็วิตกกังวลได้ง่ายนะครับ อันนี้มาจากโจแอน เอริกสันนะบอกว่ายิ่งเรารู้จักตัวเองมากเท่าไหร่ เรายิ่งมีความอดทนต่อคนอื่นมากเท่านั้น เรียนรู้จากตัวเราเองนี่แหละครับว่าเราเป็นคนแบบไหนยังไง แล้วเราจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้นเนาะว่าอ๋อถึงว่าสิคนนั้นเขาถึงคิดอย่างนั้น คนนี้ก็ถึงคิดอย่างนี้นะครับ อันนี้ชอบแนวแนวกึ่งประชดนะบอกว่าการออกกำลังอย่างเดียวที่แย่คือการไม่ได้ออกกำลัง ภาษาอังกฤษมันจะเพราะกว่านะบอกว่า the only bad workout is the one that didn't happen ก็คือออกกำลังกายเหอะ <laughs> แค่นั้นเองเนี่ยหลังๆเนี่ยเตือนตัวเองเหมือนกันนะเพราะเข่าเจ็บก็เลยไม่ได้วิ่ง แต่ก็วันก่อนเห็นโพสต์ใน Facebook บอกเฮ้ย เข่าเจ็บมันไม่ได้แปลว่าวิ่งไม่ได้แล้วจะไม่ออกกำลังกายไม่ได้นะจริงๆคุณซิทอัพวิดพื้นว่ายน้ำอะไรก็ได้เออจริงว่ะนี่หาเรื่องไม่ออกกำลังเฉยเลยนะครับต้องกลับไปละ อันนี้เป็นคำพูดจากมาร์คทเวนนะก็บอกว่าการตัดสินใจที่ดีมาจากประสบการณ์ และประสบการณ์ก็มาจากการตัดสินใจที่แย่ เพราะฉะนั้นคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก ถ้าคุณอยากจะจบโดยการตัดสินใจที่ดี คุณอาจจะต้องเริ่มตัดสินใจก่อน แล้วส่วนใหญ่คุณเริ่มโดยคุณไม่มีประสบการณ์ คุณก็ตัดสินใจผิด แต่ผิดแล้วคุณเรียนรู้เก็บเป็นประสบการณ์ ตัดสินใจใหม่อาจจะยังผิดอยู่ เรียนรู้เก็บเป็นประสบการณ์ สุดท้ายคุณตัดสินใจถูกจนได้ ลองดูครับ เออ อันนี้น่าสนนะ จากนิโคลัสสปาร์กนะบอกว่าอารมณ์ที่ทำร้ายจิตใจบางครั้งก็เป็นอารมณ์ที่ช่วยเยียวยาได้เช่นกัน เออ บางอย่างความรักเนี่ยอาจจะทำร้ายจิตใจเราเนาะ อกหักไง แต่ความรักเนี่ยบางทีก็เป็นสิ่งที่จะเยียวยาจิตใจทำให้เรารู้สึกดีเหมือนกันนะ เรื่องนี้ก็คุณหมอเป็นคุณหมอทางด้าน จิตแพทย์นะเนาะก็จะมีการเปรียบเทียบ แล้วก็หยิบ quote พวกนี้มาก็เป็น quote ที่น่าสนใจนะนี่มาจากเพมาโชรันนะ คุณคือท้องฟ้าสิ่งอื่นๆแค่สภาพอากาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์โกรธ ไม่ใช่ตัวเรานะ มันคืออารมณ์มันคือท้องฟ้ามืดครึ้มฝนตกอะอารมณ์แบบนั้นอารมณ์เศร้าไม่ใช่ตัวเรานะ เราไม่ได้เศร้า นี่อ่านหนังสืออีกเล่มหนึ่งอยู่นะ เดี๋ยวจบแล้วจะมารีวิวนะเขาบอกว่าคำพูดภาษาอังกฤษบอก I'm sad จริงๆไม่ใช่ มันไม่ใช่มันเราไม่ใช่ sad ไงเราไม่ใช่ความรู้สึกไงความรู้สึกมันคือความรู้สึก เหมือนที่เขาเปรียบเทียบเราคือท้องฟ้า เดี๋ยวเมฆมันมามันก็จะโกรธแต่เมฆมาแป๊บเดียวฝนตกหายปุ๊บมันก็เมฆฟ้ามันก็สว่าง มันจะผ่านมาผ่านไปแบบนี้ตลอดเวลาครับ อ่ะอีกอันนะครับ ความรู้สึกขอบคุณไม่ใช่ผลลัพธ์ของความสุข ความสุขต่างหากที่เป็นผลลัพธ์ของความรู้สึกขอบคุณ อันนี้มาจากครูสอนโยคะของฮานาโรสนะ ผมชอบนะ คือบางคนบอกว่ามันต้องมีเรื่องดีๆก่อน เรามีความสุขก่อนเราถึงจะขอบคุณสิ ไม่ใช่ เขาบอกว่าคุณขอบคุณก่อนดิแล้วเดี๋ยวคุณจะมีความสุข เออ ลองดูครับ หาเรื่องธรรมดาธรรมดา ผมถึงบอกไอ้ gratitude journal ไงพูดอีกรอบก็ได้ทำเถอะนะ ไม่มีอะไรเสียหายอย่างมากนะ บอกอาจารย์นพดลหลอกนี่ว่าทำแล้วไม่เห็น work เลย ก็ไม่ได้เสียเวลากับคุณมากมั้งคุณเขียน3บรรทัดเอง สิ่งที่มีความสุขนะครับ คุณหมอจริงเนี่ยมีชื่อนะ ที่เป็นผู้เขียนนะ คือแพทย์หญิงชยานิน ฟุ้งสถาพรนะ ก็ทำงานอยู่ที่ อเมริกานะครับ เป็นคุณหมอจิตแพทย์วัยรุ่นนะครับ เด็กและวัยรุ่นก็น่าสนใจนะหนังสือ อ่านแล้วเพลินแล้วอ่านผมวันเดียวจบนะครับ ก็เอามารีวิวให้ฟังในเล่มนี้ไม่ได้มีแต่ quote นะผมบอกไว้ก่อน ในเล่มนี้มันมีอะไรเยอะมากเลยครับ มีเรื่องราวเต็มไปหมดเลย อยากให้อ่านเองไม่อยาก spoil ด้วยซ้ำนะครับ ลองดูครับ ลองไปอ่านกัน โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.